สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ แม่แม่สวัสดีตอนเช้าเช้าๆนะคะ มาดูนะคะ ช้างเผือกงานินนะคะ <laughs> ไม่เห็นลูกกระตาเลยค่ะ <laughs> ดูนะคะแม่แม่มาดูโมแฮนะคะ เล่นโคลนนะคะ เป็นช้างเผือกนะคะ
ได้ช้างเผือกครับวันนี้จับได้ช้างเผือก
วันนี้นะคะพ่อควรบอกเก็บได้ช้างเผือกนะคะ มาดูนะคะ ฝนตกนะคะฝนตกอย่างแรงนะคะเมื่อคืน ดูนะคะโมแฮไปแล้วนะคะ มีแต่โคลนนะคะ ช้างเผือกนะคะ ช้างเผือกงานิน
ช้างเผือกงานินครับวันนี้
ดูโมแฮนะคะ
แปลงร่างเป็นช้างเผือกแล้ว
แบบนี้พ่อกวนบอกโมแฮจะแปลงร่างเป็นช้างเผือกนะคะ พ่อควรจะเอาโมแฮไปล้างที่สระนะคะ เราก็จะได้ไปล้างที่สระนะคะ ดูนะคะ แม่ควรก็ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะ ไลฟ์หน้าเราก็มาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ